สำหรับคุณครูนะครับที่สอนเด็กอนุบาล สอนเด็กประถมป หนึ่ง ป สอง ป สาม แล้วใช้ระบบต้นกล้าแห่งแผ่นดินในการสร้างเด็กดีของแผ่นดินนะครับในการสร้างเด็กดีของแผ่นดินเนี่ยเรามีสองระบบ คือระบบที่เป็นทฤษฎี ยี่สิบเอ็ด วันเด็กต้องทำความดีต่อเนื่องนะครับอย่างต่อเนื่องซ้ำๆ ยี่สิบเอ็ด ครั้ง แต่ในช่วงโควิดเนี่ยเราลดเหลือ สิบสี่ ครั้งในช่วงเวลา หนึ่ง เดือนนะครับอันนี้คือระบบ ทฤษฎี ยี่สิบเอ็ด วัน แต่เด็กบางคนเนี่ยใช้ทฤษฎี ยี่สิบเอ็ด วันไม่ได้ เนื่องจากว่าเด็กเล็กเกินไปบ้าง เนื่องจากว่าไม่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตบ้างนะครับ ก็ อนุญาตให้ใช้ระบบต้นกล้าแห่งแผ่นดินได้นะครับ ซึ่งระบบต้นกล้าแห่งแผ่นดินเนี่ยจะเหมาะสำหรับเด็กที่อายุต่ำกว่า เก้า ขวบนะครับ แล้วเด็กอาจจะไม่เข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ต คุณครูก็จะเป็นคนทำหน้าที่รายงานผลตัวนี้ให้กับเด็กทั้งหมดเลย โดยที่คุณครูไม่ต้องไปสมัครสมาชิกแทนเด็ก คุณครูทำในนามของคุณครู นะครับ เหมือนคุณครูเป็นคุณครูประจำชั้น ถูกต้องไหมครับ แล้วก็มีเด็กในห้อง และเด็กในห้องเราส่งการบ้านเรา คุณครูก็เอาการบ้านที่เด็กส่งเราน่ะมาส่งให้กับมูลนิธิได้ตรวจแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็ง่ายๆนะครับ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันว่าทำอย่างไรนะครับ อันดับที่หนึ่ง คุณครูก็ต้องเข้า username password ในชื่อของคุณครูเองนะครับ อันนี้คือเรื่องปกติ พอเข้า username password ในชื่อของครูเองเสร็จปุ๊บนะครับ คุณครูก็ไปตรงการเข้าร่วมโครงการ มาดูที่หน้าจอนะครับ เข้าร่วมโครงการเสร็จปุ๊บก็มาที่โครงการครูดีของแผ่นดิน คลิกเข้าไปเลื่อนลงไปด้านล่างสุดเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเห็นว่าเรากำลังทำครูดีของแผ่นดินชั้นที่ห้าถูกไหมครับ ในเรื่องของการสร้างเด็กดีนะครับ คุณครูก็คลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีสาม สามหมวดแบบนี้ เคยได้รับรางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐานแล้วหรือยัง ซึ่งท่านต้องได้แล้ว ไม่งั้นปุ่มเมื่อกี้มันจะไม่ขึ้นนะครับ อันถัดไปก็คือเรื่องของมีเด็กดีขั้นพื้นฐานตามจำนวนที่กำหนด และอีกอันนึงคือการประเมินครองตนครองคนครองงานอย่างน้อยหนึ่งหมวดนะครับ อันนี้เราเคยพูดไปแล้วเมื่อในตอนอื่นตอนที่ผ่านๆมาในเทปที่ผ่านๆมา วันนี้เราจะมาคุยเรื่องของการมีเด็กดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐานตามจำนวนที่กำหนด คุณครูก็ต้องใส่จำนวนเหมือนเดิมนะครับอ่ะสมมุติเด็กในห้องเรามี ยี่สิบ คน อ่าก็อัปเดตจำนวน คือตรงนี้สามารถอัปเดตได้ครั้งเดียวนะครับ แก้ไขภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้าบังเอิญพิมพ์ผิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ท่านแก้ไขได้เองไม่ต้องแจ้งแอดมินนะครับ แล้วก็อย่าให้แอดมินเราแก้บ่อย เพราะแอดมินเราเหนื่อยนะครับ <laughs> รู้สึกแบบคุณครูอย่าเปลี่ยนข้อมูลบ่อยนะครับอ่ะแล้วคุณครูก็แนบไฟล์รายชื่อนะครับ ซึ่งก็คือเป็นทะเบียนรายชื่อของโรงเรียนนะครับ ก็แนบไฟล์มา โอเคนะครับ จากนั้นตรงนี้ครับอ่ะ ตรงนี้ด้านล่างตรงนี้แหละครับที่คุณครูจะต้องทำหน้าที่แทนเด็กดูรายชื่อและติดตามสถานะนักเรียนสามารถเลือกนักเรียนที่ดูแลได้ตรงนี้คุณครูก็ติ๊กลงไปตรงนี้เลยครับดูรายชื่ออ่าก็จะเห็นว่าพอติ๊กเข้ามาปุ๊บบังเอิญคุณครูนี้เป็นคุณครูสมมุติเป็นคุณครูของชั้นอนุบาลนะครับก็จะยังไม่มีชื่อเด็กถูกไหมครับเพราะไม่มีเด็กคนไหนเข้าระบบอินเทอร์เน็ตได้แล้วก็ไม่ได้เลือกครูที่ปรึกษาคุณครูก็มากดปุ่มตรงนี้ครับ เห็นไหมมีเครื่องหมายบวกตรงนี้สมัครระบบต้นกล้าแห่งความดีแทนนักเรียนกดปุ่มตรงนี้ลงไปเลยครับปิ๊บ พอกดเข้าไปปุ๊บข้อมูลก็จะขึ้นว่าเด็กดีของแผ่นดินคุณครูก็กรอกข้อมูลแทนเด็กเลยครับเด็กหญิงอะไรเด็กชายอะไรกรอกไปเลยครับอ่าเด็กหญิง อะไรดีพิชานันท์นามสกุลวรนามวันเกิดของเด็กคือวันที่เท่าไหร่คือการกรอกตรงนี้ต้องใส่ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับคุณครูอย่าเดาวันเกิดของเด็กเองนะครับเพราะเมื่อเด็กคนนี้โตขึ้น ถ้าเขายังอยู่ในระบบระบบตรงนี้จะเชื่อมต่อเมื่อเขาอายุเกินเก้าขวบปุ๊บเขาก็สามารถเข้าระบบได้ด้วยตัวเขาเองเลยนะครับข้อมูลเด็กก็ยังอยู่นะครับไม่ใช่ว่าแบบเออใส่มั่วๆไปใส่แบบผ่านๆไปไม่ได้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวเด็กข้อมูลเขาผิดนะครับสมมุติวันนี้เขาอายุแปดขวบแล้วอยู่ปสองปีหน้าเขาอายุเก้าขวบ ระบบก็จะตัดไปที่ระบบของทฤษฎี ยี่สิบเอ็ด วันเลยนะครับ คือเด็กก็ไม่ต้องมาสมัครใหม่ระบบเราเชื่อมโยงให้แบบนั้นเลยนะครับไม่ใช่ว่าต้องเด็กคนนั้นพอเก้าขวบต้องมาสมัครใหม่ไม่จำเป็นแล้วนะครับก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับโอเคแล้วกรณีเห็นบางเคสมีติ๊กมาว่า เด็กเป็นออทิสติกเด็กสมาธิสั้นเด็กพิการซ้ำซ้อนเด็กเรียนร่วมเด็กอะไรคุณครูติ๊กตรงนี้ได้เลยนะครับกรณีที่เด็กคนนั้นเนี่ยอายุมากกว่าเก้าขวบแต่มีเป็นเด็กเคสพิเศษเราก็เปิดช่องตรงนี้ให้ด้วยว่าคุณครูรายงานแทนเด็กได้เช่นเดียวกันแต่ต้องมีเงื่อนไขพิเศษอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกคือเป็นออทิสติกเป็นสมาธิสั้นหรือเป็นพิการหรือตาบอดหูหนวกอะไรก็ว่าไปที่เขาใช้คอมพิวเตอร์ไม่ได้คุณครูก็ติ๊กปุ่มนี้นะครับแม้อายุมากกว่าเก้าขวบเราก็จะกำหนดสิทธิให้คุณครูรายงานแทนเด็กได้เช่นเดียวกัน งั้นคุณครูก็กรอกชื่อเด็กคนที่หนึ่งลงไปอ่ะขั้นต่อไปก็ติ๊กลงไปเลยครับพอกรอกเสร็จปุ๊บแล้วก็ตรงนี้ก็กรอกว่าเป็นนักศึกษาตำแหน่งอะไรก็กรอกไปตามปกตินะครับอ่ะ เป็นนักเรียนทั่วไปก็ว่าไปก็ยืนยันพอยืนยันเสร็จปุ๊บตรงนี้ข้อมูลตรงนี้ครับคุณครูจะไม่ต้องกรอกแล้วว่าเด็กอยู่สังกัดอะไรสังกัดย่อยอะไรเพราะจะต้องเป็นข้อมูลเดียวกับของคุณครู ที่สมัครเข้ามาตรงนี้นะครับเขาจะไม่ให้คุณครูแก้นะครับโอเคไปต่อครับ แล้วยืนยัน ครูที่ปรึกษาก็ไม่ต้องกรอกเพราะว่าก็คือคุณครูนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้ต้องกรอกหัวข้อหลักที่เด็กทำคืออะไรเด็กเขาพัฒนาตัวเองเรื่องอะไรสมมติพัฒนาตัวเองเรื่องความตรงต่อเวลาอ่ะเรื่องการบริหารเวลาอ่ะไม่มาโรงเรียนสายสมมติหัวข้อย่อยคือไม่มาโรงเรียนสายโอเคไหมครับอ่ะ ไม่มาโรงเรียนสาย ยกตัวอย่างนะครับระบบรายงานตรงนี้ก็กำหนด fix ไปเรียบร้อยแล้วว่าต้องเป็นระบบต้นกล้าเท่านั้นแล้วก็สมัครเข้าร่วมโครงการ โอเคไหมครับพอสมัครเข้าร่วมโครงการคนที่หนึ่งเสร็จแล้วอ่ะพอคนที่สองทำไงต่อ เห็นไหมครับพอคนที่หนึ่งสมัครเสร็จปุ๊บข้อมูลก็จะขึ้นเรียบร้อยพอสมัครคนที่สองคุณครูก็กดแบบเดิมอีกก็ใส่ข้อมูลไปแบบเดิมอีกคนที่สองคนที่สามจนกระทั่งครบทั้งห้อง โอเคไหมครับอ่ะเราทำแค่คนเดียวนะครับจากนั้นคุณครูก็มาติ๊กตรงดูรายละเอียดตรงนี้พอติ๊กตรงดูรายละเอียดก็จะมีชื่อเด็กคนนั้นหัวข้อเห็นไหมครับไม่มาโรงเรียนสายแล้วเขาก็จะให้แนบไฟล์ต้นกล้าแห่งแผ่นดินแทนนักเรียนคุณครูก็กดแล้วก็แนบไฟล์วันไหนก็เลือกมาสักวันหนึ่งนะครับที่เด็กทำสำเร็จนะครับวันเวลาแล้วก็แนบไฟล์รายงานการทำความดีคืออะไรอ่ะก็กรอกเข้าไปตามข้อมูลที่มีตรงนี้ง่ายๆแค่นี้เอง โอเคไหมครับง่ายไหม ต้องบอกว่า Developer คนเขียนโปรแกรมเรานี่เอื้อให้คุณครูทำข้อมูลได้ง่ายมากๆเลยนะครับต้องชื่นชม Developer ของเรามากๆนะครับอ่ะก็แนบไฟล์เข้าเนี่ยกดแนบไฟล์เสร็จปุ๊บก็เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับแนบไฟล์เรียบร้อยพอกดปุ๊บ อ่ะมันก็จะขึ้นแล้วอ่ะนี่ครับอ่ะแนบไปเรียบร้อยแล้วหนึ่งต่อหนึ่งครั้งเนี่ยเด็กคนนี้ก็แนบเสร็จเรียบร้อย ส่งให้มูลนิธิตรวจเห็นไหมครับต้องกดส่งให้มูลนิธิตรวจด้วยนะครับถ้าคุณครูแนบไฟล์เสร็จเรียบร้อยต้องส่งให้มูลนิธิตรวจมูลนิธิถึงจะตรวจแล้วพอมูลนิธิตรวจเสร็จปุ๊บคุณครูเด็กถึงจะตรวจผ่านปุ๊บเด็กก็จะได้รับเกียรติบัตรก็จะมีปุ่มปริ้นเกียรติบัตรให้กับเด็ก นะครับถ้ามูลนิธิอนุมัติแล้วปุ่มปริ้นเกียรติบัตรก็จะ ให้คุณครูปริ้นเกียรติบัตรให้กับเด็กคนนั้นได้